สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมถูกใจสายช่างเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ สว่านโรตารี่นะครับ ก็อาการมัน กดไม่ติดนะครับก็ผมก็จะพาเช็ค เบื้องต้นนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับเพื่อนๆเพื่อ เป็นแนวทางในการตรวจสอบก่อนนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเสียบปลั๊กไปแล้วนะเนี่ย ตัวนี้ เสียบปลั๊กไปแล้วเวลากดสวิตช์นะครับเพื่อนๆ เงียบเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่สายไฟ สวิตช์ แปลงถ่าน หรือว่าตัวขดลวดนะครับหรือว่าทุ่นนะครับ ผมก็วันนี้นะครับก็จะพามาตรวจเช็คเฉพาะอ่าโซนโซนท้ายนี่นะครับ ก็เป็นการเช็คเบื้องต้นเลยนะครับว่า อย่างน้อยก็จะทำให้เรารู้เลยนะครับว่าอ่า มันเสียตรงไหนวะอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นต้องถอดปลั๊กก่อนนะครับเพื่อนๆอันตรายนะครับ ตรงข้างท้ายนี่มันจะเหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆจะมีสกรูหนึ่งสอง สามนะครับอันนี้ผมถอดออกไปแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับมันก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ ดึงออกมาได้เลย ที่จริงแล้ว มันจะมีตุ่มตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ผมจะทำให้ดูก่อน มันจะมี ตุ่มตรงนี้เพื่อใส่ตรงนี้นะครับ การสายขาด เห็นไหมเนี่ย มันจะมีตุ่มตรงนี้ใส่ไว้เพื่อการสายขาดแต่ผมได้ถอดออกก่อนไปแล้ว นี่นะครับแล้วก็จะมีตัวล็อกอีกอันนึง มันจะเป็นตัวล็อกพลาสติกสีดำๆมันหักไปแล้วครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวล็อกอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเอาไปล็อกข้างในนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ย มันจะไปอยู่ล็อกตรงด้านในนี้ล็อกสายไฟสายไฟจะวางลงร่องตรงเล็กนะครับแล้วก็ เม็ดพลาสติกตัวนี้ก็ทับลงไปขันน็อตสองตัวเนี่ย ล็อกสายไฟไม่ให้สายไฟขาดเวลาใช้งาน อ๋อก็ไป เช็คกันเลยนะครับ ก็ดึงสวิตช์ออกมา ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ เราดึงสวิตช์ออกมาได้เลยนะครับมันค่อยๆขยับขยับมันก็จะออกมา จากสวิตช์ก็ จะมีอยู่สองเส้นนะครับ จะมีอยู่สองเส้นตรงนี้นะครับ ที่เข้าหาแปลงถ่านนะครับจะมี เอ็ม สอง แล้วก็ เลขสองนะครับ ตรงนี้จะเป็น เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ก็ mark สายอะไรไว้ด้วยก็ได้เวลาเพื่อนๆแกะออกมาเงี้ยเพื่อนก็ mark ตัวนี้ไปเลย แล้วก็ mark สาย mark แบบนี้ก็ได้เพื่อนเวลาเพื่อน กลัวลืมนะเนี่ย mark สีตรงนี้แล้วก็สีสายแล้วก็ดึงออกได้เลย มันจะเป็นแผงปลานะครับเสียบเฉยๆนะครับ ก็จะเหลือแค่สวิตช์ ข้างในสวิตช์ก็จะมีสายสองเส้นเมื่อกี้เนี่ยแยกแยกกันนั่นก่อนแล้วก็จะมีแปลงถ่านนะครับหนึ่งสองสองตัว ก็ตรวจสอบด้วยนะครับเพื่อนๆแปลงถ่านดีไหม แต่ตอนนี้ผมเห็นถ่านเยอะเลยนะครับผมว่าไม่น่ามีปัญหาแล้วก็ สายที่ไปหาแปลงถ่านก็ดีนะครับที่เหลือก็จะเป็นขดลวดข้างในนะครับแต่ อาการกดไม่ติดมันจะเป็นอยู่ที่สวิตช์ แปลงถ่านหรือว่าตัวข้างในนะครับในมอเตอร์นะครับ อ่าผมก็จะมาเช็ค สวิตช์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นปลั๊กเสียบนะครับหลักการทำงานของสวิตช์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆอ่า หลักการทำงานของมันนะครับ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟเข้านะครับเนี่ยสองสายเนี่ยสองสายเนี่ย ไฟมาจากปลั๊กไฟนะครับ หลักการทำงานของมันคือเวลาเรากดสวิตช์อย่างเงี้ยปั๊บ อ่าตรงนี้กับตรงนี้ต้องมีไฟออกมานะครับ ต้องมีไฟออกมาสองฝั่งนะครับ ต้องมีไฟออกมาสองฝั่งแล้วก็ ถ้าจะใช้วิธีการตรวจสอบแบบบ้านๆเลยไม่ใช้มัลติมิเตอร์เลยครับก็ เอาหลอดไฟบ้านเนี่ยสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ย มาต่อตรงเนี้ยถ้ากดสวิตช์ปุ๊บ ไฟออกไฟออกจากตรงนี้ไปนะไปหาหลอดไฟแสดงว่าสวิตช์นี้ใช้งานได้นะครับถ้า กดแล้วไฟไม่ออกแสดงว่าสวิตช์เสียนะครับ ก็มาตรวจสอบสายไฟกันก่อนครับอ่าสายไฟชุดนี้ก่อน ก็ถอดน็อตสองตัวนี้ได้เลย ถอดน็อตสองตัว จะเป็นขั้วลายกับนิวตันนะครับ แกะออกมาแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับมันจะมีรูให้เสียบอยู่เห็นไหมเนี่ย ดึงออกมานะครับมันจะมีรูให้เสียบอยู่ เห็นกันหรือเปล่า เนี่ยมันจะมีรูให้เสียบอยู่ซ้ายขวารูเล็กๆตรงนี้เนี่ย เพื่อเสียบสายไฟลงไป แล้วก็ คลายน็อตตัวนี้สองตัวแล้วก็ดึงสายออกมาอ่าเหมือนที่ผมทำตอนนี้ ก็ได้นำหลอดไฟมาแล้วนะครับก็ ผมใช้ตัวคีบแบบนี้คีบลงไป สองขั้วนะครับ คีบแบบนี้มันปลอดภัยดีนะครับเนี่ยผมคีบไปแล้ว จากนั้นก็เอามาคีบกับ ผมก็จะมาคีบกับอ่าปลั๊กไฟเมื่อกี้ อันนี้ผมเช็คปลั๊กไฟก่อนครับไม่ใช่ยังไม่ได้เช็คสวิตช์นะครับเพื่อนๆ ก็หนีบไว้แล้วก็แยกไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวมันชนกันมันจะช็อตนะครับ ก็หาอะไรหนีบๆไว้นะครับ เดี๋ยวผมขอจัดสายก่อน เดี๋ยวมันจะชนกัน <coughs> ก็ระวังนะครับเพื่อนๆไฟฟ้าอันตรายนะครับ ระวังไฟดูดนะครับตอนนี้ผมจะเช็ค <coughs> ผมจะเช็คอ่าสายไฟตัวนี้ก่อนว่า มันขาดไปในกรณีที่ไม่มีมัลติมิเตอร์นะครับ และนี่คือหลอดไฟนะครับ อ่าหลอดไฟ หลอดไฟตัวนี้ก็เนี่ย ก็คือปลั๊กตัวนี้นะครับหลอดไฟตัวนี้ผมจะเสียบปลั๊กตัวนี้เลยนะ เนี่ยผมเสียบปลั๊กแล้วนะ ก็ระวังนะครับตรงนี้นะครับ ระวังให้มันชนกันครับมันจะช็อตถ้าผมเสียบไปแล้วถ้าไฟมาแสดงว่าสายไม่ขาดนะครับ เห็นไหม อ่าผมเสียบปลั๊กไปแล้ว สายไม่ขาดนะครับ สายใช้ได้นะครับหลอดไฟติดนะครับเพื่อนๆโอเคครับถอดปลั๊กไปก่อนนะครับเดี๋ยวไฟดูดนะครับ ก็ใช้ได้นะครับตัวนี้กับตัวนี้ สายไม่ขาดนะครับ เก็บสายไว้ก่อนเลย ก็ สรุปได้ว่าสายตัวนี้ยังไม่ขาดนะครับ สายตัวนี้ยังไม่ขาดนะครับเพื่อนๆนะ ใช้ได้เก็บไว้ก่อน ต่อไปเหรอต่อไปเป็นสวิตช์ แล้วก็ จะใส่เข้าไว้ที่เดิมนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเห็นรูไหม รูเนี่ยสองอันก็ขันใส่เข้าไปได้เลย ผมก็ได้ทำการอ่าเสียบสายไฟเข้าไปแล้วก็ขันน็อตแล้วนะครับจากนั้นเราก็ จะบีบสวิตช์ไว้นะครับแล้วก็เอาหาอะไรพันไว้นะครับ ก็หาเป็นเชือกหรือว่าสายไฟนะครับที่มีฉนวนนะครับถ้าเป็นลวดนะครับเดี๋ยวมันจะโดนตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวมันจะช็อตกันนะครับ ก็กดสวิตช์ให้สุดเลยแล้วก็ อ่ามัดให้แน่นแบบนี้ก็ได้แล้วนะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับอ่าเรามีหลอดไฟแล้วเนี่ยแล้วก็มาเสียบตรง ขั้วข้างบนนะครับ เอ็ม สอง เอ็ม สอง นะครับจากนั้นก็ตอนนี้ก็จะเป็น เอ็ม หนึ่ง นะครับ หนีบให้ดีนะครับระวังชนกันนะครับเนี่ย ระวังมันชนกับหัวน็อตตรงนี้ให้ชนกับหัวน็อตตรงนี้ถ้ามันเจอ แอล เอ็น เจอกันก็ช็อตนะครับเพื่อนๆ ก็ จัดสายให้ดีนะครับก็อันนี้หลอดไฟ จากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับเสียบปลั๊กนะครับถ้าเสียบปลั๊กแล้ว หลอดไฟติดนะครับแสดงว่า สวิตช์ไม่เสียนะครับ ก็เสียบปลั๊กได้เลยนะครับเพราะว่าเรากดสวิตช์ค้างไว้แล้วเราจะไม่เช็คก่อนว่าสวิตช์ดีไหม อ่าเสียบไปแล้วนะครับสวิตช์ดีนะครับ เห็นไหม เอาอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยเสียบค้างมาเลยก็ได้ หลอดไฟมานะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เห็นไหม หลอดไฟมา อ่าสวิตช์ไม่มีปัญหานะครับ สวิตช์กดแล้ว อ่า ไฟออกเหมือนเดิมนะครับ โอเค ถอดปลั๊กได้เลย ก็ถอดปลั๊กเสร็จแล้วก็เก็บของ ก็สรุปได้ว่านะครับ สวิตช์สวิตช์ตัวนี้นะครับ ไม่เสียนะครับ ไม่เสียนะครับ ก็ จะสรุปได้ง่าย ๆว่า จะเสียตรงมอเตอร์นะครับ ในเคสนี้นะครับ ก็น่าจะพังตรงมอเตอร์นะครับ เพราะว่าสวิตช์ไม่มีปัญหานะครับ สว่านตัวนี้ก็เนี่ยข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นสายสองเส้นที่เข้าไปข้างในก็ จะมีมอเตอร์อยู่ข้างในนะครับ เนี่ย มอเตอร์แล้วก็ขดลวด ไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าสวิตช์เราเช็คแล้วแปลงแท่นเราก็ดูด้วยตาเปล่านะครับ ว่า สายไม่ขาดแล้วก็ยังมีแท่นอยู่นะครับ ก็จะเป็นชุดมอเตอร์ข้างในนะครับ ก็ เป็นการเช็คสวิตช์นะครับ เบื้องต้นนะครับ ว่า สว่านโรตารี่เสียจุดไหนครับ แบบนี้เรารู้เลยนะครับว่าเสียข้างในแน่นอนนะครับเพื่อนๆ ก็ <coughs> เบื้องต้นนะครับ เช็ครู้แล้วเพื่อนๆจะเอาไปส่งซ่อม ที่ร้านรับพันใดก็ได้นะครับ หรือว่า ซื้อใหม่ไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าของมันถูกอย่างนี้ก็แล้วแต่เพื่อนจะอ่าพิจารณาเอานะครับ ว่าจะส่งซ่อมหรือจะซื้อใหม่นะครับ เอาละครับเพื่อนๆก็กินเวลากันไปเยอะพอสมควรนะครับ ยังไงก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ